พระภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง ก็พูดว่า monk ไง แล้วพระแก่ล่ะ old monk แล้วพระหลับล่ะ sleep monk พระวิ่ง running monk พระเครื่อง motor monk พระบิณฑบาตคงหิวมั้งมั่วอะไรชิบหาย มดอะไรใหญ่กว่ามด X มด X ชุบแป้งทอดไง ผิดมด XL อือหือ ถั่วโกแก่ทำจากอะไร ก็ถั่วไง ผิดทำจากมัน เพราะโกแก่มันทุกเม็ด เอาไปถามพ่อเถอะไอชิบหาย เล่นพ่อไม่ดีนะครับ เฮ้ย นี่อยากมาถามน่ะ ช่วยตัวเองเนี่ยทำยังไงเหรอ ช่วยสอนเคล็ดลับในการช่วยตัวเองให้หน่อยได้ไหม เทคนิคการชักว่าวสินะ ใช่ครับ ขั้นแรกเนี่ยนะ ก็ต้องเอามือล้วง 18 บวกเดี๋ยวโดนแบนครับ นี่ปวดฉี่จังเลยอ่ะ ไปเข้าห้องน้ำกันไหม นะ ขอร้องล่ะ เยลาเนกะ ขุดท้องระวังตูดบานนะครับ นี่ถ้าดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะ เข้าใจไหมฮะ ตามนั้นครับ ถ้าทีมแมนยูแข่งกับทีมอิตาลีคุณจะเชียร์ข้างไหน ก็ข้างสนามไง โอ้ยกูโดนอีกแล้ว จบแล้วครับ ซุปอะไรเอ่ย มีอาหารมากที่สุด ก็ซุปเปอร์แมนไงผิดซุปเปอร์ไซย่าผิดแล้วสรุปมันซุปอะไรเนี่ยฮะ ก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตไง มุกเฮียอะไรมึงเนี่ย โอ้ย กูเกี่ยวไหมเนี่ย น้องพี่มีคำถามมาทาย มุกควายแค่นี้จัดมันเลย ถ้าช้างลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิกจะเกิดอะไรขึ้น มุกควายแค่นี้ก็จะเกิดเรื่องใหญ่ใช่ไหมล่ะผิดช้างมันก็เปียกไง ดูปากนัชชาชัดๆนะคะคุยพูดคำหยาบไม่ดีนะครับ มีเงินอยู่60ให้เพื่อนยืมไป30จะเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ30ไงผิดฮะผิดได้ไงวะเหลือ60เท่าเดิม เพื่อนเอาไปจะเหลือ60ได้ไงวะ ก็เพราะไม่ให้ยืมไง โทษทีพี่มือลั่น สมควรที่โดนครับ ถ้าชอบก็ช่วย ฮัลโหลแม่เหรอคะกำลังรับจ้างตบมุกอยู่เลยค่ะ อะไรนะ ตัวเหี้ยเข้าบ้านเหรอคะโอ้โหยจับใส่ใบกะเพราเยอะๆเลยนะครับผัดเผ็ดแม่ง ดูจบก็กดซับให้ด้วยโว้ย ลุงครับผมมีคำถาม ว่าไม่หนูทำไมซาลาเปาถึงอายครับ เพราะมีคนชมมั้งผิดครับเพราะมีขนมจีบ แต่ลุงนี่โคตรอยากถีบเด็กเลย